สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมก็ เจอกันอีกแล้วครับกลับมา มื้อนี้เนาะครับเนาะมากับคุณพ่อครับกับอาจารย์ใหญ่เฮา หาอุปกรณ์ไปเฮ็ดเพนียดครับซึ่งก็คือ ไม้ตะโกครับผมหรือว่าไม้โกบ้านเฮานี่ละ ก็ เอาไปเฮ็ดอกเพนียดแล้วก็ค้อนนะครับเนาะก็ ค้อนนี่บางอันอาจจะเป็น ไม้ อย่างอื่นก็ได้ครับถ้ามันสวยงามหรือว่ามีเป็นลักษณะเคี้ยเกี่ยวนะครับอาจจะเป็นไม้สะแกก็ได้หรือว่าไม้แก่ แต่ว่า ส่วนอกมันส่วนมากนะครับเนาะเขาสิเน้นเป็นไม้ตะโกเพราะว่ามันตรงมันอย่างดีแต่ว่าอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับเนาะนี่แหละต้นมัน สำหรับอาจารย์คุณพ่อท่านใดที่ว่า หรือว่าทางอื่นเนาะครับเนาะเพิ่นอาจจะเอิ้นบ่คือกันครับนี่ครับเดี๋ยวต้นมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับอันนี้ซึ่งต้นนี้บ่งามปานใดดอกนี่ นี่ครับมันก็สิบ่นั่นปานใด นี่ครับ ก็มี หลายอยู่ดอกแต่ว่าบ่รู้ว่าอันที่เอาอ่ะมันมีบ่ ครับมากับอาจารย์ใหญ่เฮา ไปแล้วขี่รถไปแล้วนี่เด้ นี่ครับ นี่ต้นมันนี่ อันจังซี่นี่ถ้าตรงดีก็น่าจะใส่ได้ครับเนี่ยแต่ว่ามันบ่ตรงปานใด บ่รู้ว่ามันสิมีอันเอาได้บ่ก็ ใส่บ่ได้ก็ไปหาทางหน้าครับไปเรื่อยๆครับนี่ครับหม่องหาเฮากับ เป็นทางคลองน้ำนะครับนั่นเนี่ย เป็นคลองไปเรื่อยๆครับเนี่ย ผลครับเดี๋ยวเฮาตามอาจารย์ใหญ่ไปก่อนครับบัดเนี่ย ครับก็มา เจอปลาแหละแต่ว่ามัน นี่ครับเอาคุณพ่อเจเวนสวัสดีครับผม
ครับ
หาอย่างไรครับ
โอ้หา ไม้ไปเฮ็ดเพนียดแล้วครับไม้โกน้อย มันบ่มีแต่ไม้โก
นี่ทำไมโกใหญ่
เจ้าไม้โกของบ่ได้ งอเรางออย่างเงี้ย
หายากเลยเนาะ
หูเข้ามาครับ ว่าสิได้
<laughs> นี่ครับต้นมันก็หลายอยู่นี่แต่มัน อันที่เอาเนี่ยมันบ่มีคุณพ่อว่านะ ต้นเป็นป่าพุ่นนะ
เนาะต่อ
หลายอยู่แต่ว่าก็ โอ้คันอันใดมันบ่ได้ก็เฮ็ดเป็นแนวต่อพุ่นนะ นี่แหละครับมองก็ หลายอยู่แต่ว่ามัน อันสิเอาบ่มีคือคุณพ่อว่าแล้วครับผมเกิดแนมเบิ่งมาเกิดนี่ ครับแม่นเบิดเด้อเนี่ยต้นเนี่ย นี่ครับมันก็งอบิดเบี้ยวไปนี่ต้นนึงโลรอเฮาเนี่ย นี่ครับเนี่ย นี่อันนี้ก็นี่ครับ ขึ้นไปแล้วก็งอ บรรยากาศก็เป็นตะตอนดีอยู่
โอ้โห
นี่ครับข้างล่างเดี๋ยว ขึ้นมาสิได้อยู่เดี๋ยวนี่ครับเนี่ยอันนี้สูงตรงอยู่เนี่ย จะให้คุณพ่อ นั่งถ่ายเดี๋ยวผมจัดการให้แล้ว เบิ่งบ่รู้ว่ามื้อนี้จะได้หน่อยได้หลายบ่รู้แล้วแต่ว่าต้องได้แหละครับยังไปได้ก็อันสองอันอยู่ หายากครับ
มันคือใหม่อยู่น้ำโขก น้ำโขกคือคนนี้
นี่เดี๋ยวลูกตัดมาเป็นไดคือว่าอันนั้นน่ะ
น้ำอมน้ำเพื่อนี่คืออยู่
จังสี่คืออยู่คนนี้ว่า นี่คันได้ตรงยังเห็นแม่นเลยเนี่ย นี่ครับ ส่วนมากมามันก็มีแต่อันงอๆนี่อันตรงก็มีบ่นี่ผมก็ตัดมาอันนึงเมื่อกี้ อ่ะหลายอยู่เดี๋ยว ขออนุญาตเข้าป่าก่อนครับบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมมีลงไปตัดเบิ่งมันสิได้จักอัน เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ นะครับก็ถึงครึ่งทางแล้วครับคุณพ่อ มาฮอดครึ่งทางแล้วท่านเป็นไดเฮาอ่ะ
ถ้าเกิด
ส่งได้แล้วเนาะวันเนี่ย
งั้น พอเลือกได้หลายอันนี้
ยังวะนี่ครับ หลายอันเติบอยู่ นี่นะครับนี่มันเป็นปลาจังค่ะ นี่ครับต้องหมุนเอาครับจอดรถหาครับขี่รถแล้วก็จอดรถน้ำหอมแล้วก็ ยางบุกลงไป ปลาก็ถือว่าหกใส่ได้อยู่ นี่นะครับเดี๋ยวเขาไปอีกเรื่อยๆครับพุ่นละ จะได้หลายอันอยู่มั้ยคิดว่า มาหอดเครื่องทางแล้วเขาก็ได้ประมาณก็ อันดีๆก็จะได้จะสี่หาหลังอยู่ครับคิดว่าค่ะไปเลือกดีๆพุ่นละเดี๋ยวเขา ตามคุณพ่อไปอีกเรื่อยๆครับเดี๋ยวพุ่นละเขาหาฝั่งหนึ่งแล้วบัดกลับเขากลับอีกฝั่งหนึ่งครับมันจังจะได้หาทั้งสองฝั่ง อาจจะได้หลายอยู่ เอาครับขี่รถมาเรื่อยๆก็มา เจอดงเลยล่ะบัดเนี่ย แต่บ่รู้ว่าสิได้จักอัน แต่ว่าอาจารย์ใหญ่เขานั่งตัดเอาหลายงานแล้วล่ะ ถ้าบ่รู้ว่าตัดขึ้นมานี่สิผ่านบ่บุผมต้องตรวจเบิ่งก่อน อันใดเบี้ยวอันใดบ่ดีก็บ่เอาไปครับแต่ว่า อาจจะหลายอันอยู่ครับเนี่ยมัน มีทั้งต้นผักเกษตรปนน้ำมันเนี่ยเบิ่งยากจังน้อยเขาต้องลงไปเบิ่ง ต้องลงไปครับที่จริง ก็ได้หลายอยู่ละขึ้นว่าเดี๋ยวเนี่ยตั้งแต่ผมเอามาอีกเพิ่มอีกก็ นี่ครับสิเต็มรถแล้วละเฮา แค่ เพื่อคุณพ่อ เพื่ออาจารย์ FC ทุกท่านทุกคนแหละครับมื้อเนี่ย ก็ หาอุปกรณ์ไปครับมื้อนี้ก็โอ้ก็ คือว่า ออกแห้งหลายเติบอยู่ เมื่อยกับพองกันทั้งห้อนกับพองกันครับแต่กับเพื่อ
ทั้งหมดแดงกัด
ทั้งหมดแดงกัดประสันคุณพ่อว่า เบิ่งเดินผลมีห้อนทั้งหมดแดงเอาผล ทั้งหมดแดงกับมีครับบัดเนี่ยโอ้หมดแดงแตกแล้วนั่น หมดแดงแตกแล้วนั่น <laughs> ทั้งหมดแดงแล้วนั่นเอา
บ่กัดเพราะ ถ้ารถลูกบัดเดียวก็ตายหลายตัว
<laughs> ลูกบ่เดียวก็ตายหลายตัวก็ แดดฮ้อนครับมื้อเนี่ย ฮ้อนแดดแล้วครับมันบ่แม่นหยังดอกก็ นี่นะครับ แดดสุดยอดเลยครับมื้อเนี่ย แต่ว่ามันก็ล้มอยู่ครับแต่ว่าล้มเป็นหยังล้มอยู่ทางเทิงเนาะเฮาอยู่ ทางใต้เนี่ยมันบังต้นไม้ครับล้มก็เลยบ่ท้อปานใด แต่ว่าก็เอาเฮ็ดเพื่อคุณพ่อเพื่อพี่น้อง FC อาจารย์ทุกท่านทุกคน ผู้ที่ชื่นชอบเพนียดคุณพ่อ
อันนี้ได้บ่จับ อันนี้ได้บ่
ก็สิได้อยู่แล้วนั่นเด้ค้อนนี่ละ ตัดเลย นั่นเลย นี่ครับนี่ สวยๆอยู่เนี่ยเอา ก็ได้ค้อนอยู่ครับขึ้นมานี่ ได้ค้อนได้โอกก็ไปดัดเอาแหละครับพวกเนี่ยต้องเอาไปดัดอีกรอบนึง ดัดตอนมันเป็นๆอยู่เนี่ยครับมันจังดัดไว้แล้วก็พอตอนมันแห้งมันเข้ารูปของมันเฮาก็จัดการเลยบัดนี้
ถึงได้ก็สองเดือน
ตากสองแดดก่อนค่อยดัดเด้ โอ้
เขากำไปอยู่
แล้วว่าตากสองแดดแล้วค่อยดัดดัดแล้วอยู่เลยว่าท่าน มันยังน่ะสั่นๆเนี่ยเอามาอย่างงามกระติกเด้นั่น
บ่ต่อ
โอ้ไม่ต่อ
เพราะว่ามันคือดี
โอ้ นี่ครับก็ได้มาเพิ่มอีกหลายอันอยู่เดี๋ยวให้คุณพ่อสินไว้บัดนี้ ก็เดี๋ยวครับเดี๋ยว ก็ถือว่าสิได้หลายอยู่แล้วเฮามื้อเนี่ยเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งอีกก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าจะเห็นอยู่ทางล่างอีกหลายอันอยู่ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตัดไม้ก่อนครับบัดนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ
ครับผม
อ่ะครับก็ได้มาบักหลายนึง หลายอันอยู่แต่ว่าบ่ทันแต่งไว้เดี๋ยว มื้อหลังให้คุณพ่อแต่งไว้ครับแต่ว่า มีอันงามอยู่ครับนี่ชุดนี้งามหลายอันอยู่
ผมไม่ได้บอกนะ ทายป้าละก็บอก
เหลือแต่ค้อนข้างในนะครับแต่ว่าค้อนข้างนอกนี่ โอเคแล้วล่ะนี่อกกับค้อนนี่ได้แล้วแต่ว่าเหลือแต่ค้อนในตัวกระโจมอาจจะเป็นเคี้ยเกี้ยวเดี๋ยวค่อยไปหา กับคุณพ่อมื้อหลัง นี่ส่วนสามหลังนี่ก็ล้อทรงนะครับเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วว่าหลังนั่นนะ
เอาอย่างนี้ละ
แล้วมื้อนี้แล้วพันนะเอา
เดี๋ยวไปฟังมา
อันนี้ถือไปได้หรือ
ถือไปสองอันก็ไว้
อ่ะนี่ครับก็ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะนี่สองอันเนี่ย สองอันนี้เรียบร้อยอันนั้นใส่ตะข่ายก็เสร็จ นี่ครับมื้อนี้ก็ได้หลายอันหลายอย่างอยู่ ได้อุปกรณ์มาเฮ็ดเพนียด แล้วก็ได้เพนียดพร้อมเสร็จแล้ว ถ้าไปส่ง
แต่มันจะไม่เห็นนะ
วันจันทร์เป็นวันหยุดแต่ไหม
วันหยุดวะ
โอ้วันจันทร์วันหยุดครับอีแม่แล้วว่าโอ้บัดใดลืมวันแม่เนาะ
แม่เขาบอกบ่อย
โอ้ต้องได้ส่งวันอังคารครับบัดใดอ่ะ พุ่นละวันอังคารกับวันอังคารนะบ่ยากครับเพราะว่ามันแล้วเดี๋ยว
ไม่ได้
จะได้ส่งวันอังคาร
หยุดชดเชยเด้
โอ้วันจันทร์ชดเชยครับแม่น ก็เอาครับก็สิได้ไปส่งวันอังคาร ก็ส่วนนี่ก็สินี่ครับรอให้คุณพ่อเฮ็ดแล้วก็สิได้เอาไป ก็นี่แหละครับมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็ คลิปนี้นะครับเนาะก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปด้วยนะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้อง ฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้ครับคุณพ่อเฉลียนขอลาไปก่อนเอาคุณพ่อไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ